ท่านผู้ชมครับภาคประชาชนรวมตัวกันคัดค้านเวทีรับฟังความคิดเห็นนะครับเป็นเวทีที่สามโครงการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกอ่าวอ่างแหลมรั่วที่จังหวัดระนองนะครับชาวบ้านตั้งข้อสังเกตครับบอกว่าการรับฟังความคิดเห็นนั้นไม่รอบด้านโดยเฉพาะการจัดทำ อี เอช ไอ เอ นะครับที่ยังไม่ครอบคลุม เครือข่ายรักระนองและเครือข่ายรักพะโต๊ะรวมไปถึงพันธมิตรนะครับเข้าไปในพื้นที่ห้องประชุมเวทีรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สามของสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจรหรือสนข.ครับระหว่างการนำเสนอทบทวนร่างรายงานฉบับสมบูรณ์การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหรือ อี เอช ไอ เอ นะครับเป็นการประเมินโครงการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกแหลมอ่าวอ่างจังหวัดระนองครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการชุมพรระนองแลนด์บริดจ์ก่อนที่ทางคณะบริษัทที่ปรึกษาจะประกาศยกเลิกเวทีรับฟังความคิดเห็นนะครับตลอด สี่ วันที่ผ่านมาครับกลุ่มเครือข่ายจัดกิจกรรมเดินรณรงค์คัดค้านโครงการแลนด์บริดจ์พรบ เอส อี ซี นะครับเพื่อคัดค้านเวทีรับฟังความคิดเห็นทั้งสองเวทีเพราะเห็นว่ารายงานมีความผิดพลาดร้ายแรงครับเช่นการกำหนดขอบเขตการศึกษาผลกระทบเพียง ห้า กิโลเมตรทำให้ชุมชนและระบบนิเวศนอกรัศมีไม่ได้รับผลการศึกษาโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลมอแกนนะครับทั้งในเกาะพะยามเกาะช้างเกาะเหลา และไม่มีผลการศึกษาเรื่องการกัดเซาะชายหาดจากการถมทะเลกว่า หกพันเก้าร้อย ไร่ใกล้กับพื้นที่ชายฝั่งครับ
นอกจากนี้การศึกษาทำไว้เพียงระยะก่อสร้างไม่ครอบคลุมระยะการประกอบกิจการท่าเทียบเรือและการขนส่งตู้สินค้าค่ะจึงเห็นว่าโครงการแลนด์บริดจ์และระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้จะเป็นเครื่องมือที่เข้ามาแย่งยึดสิทธิชุมชนสิทธิทางทะเลผืนป่าอากาศและสายน้ำไปจากชุมชน ด้านผู้สนับสนุนที่เข้าร่วมการประชุมบอกว่ายินดีรับฟังความเห็นต่างแต่อยากให้ทุกฝ่ายแสดงออกด้วยความสงบส่วนบริษัทที่ปรึกษายืนยันค่ะว่าการศึกษาและการเก็บข้อมูลได้ลงพื้นที่จริงและจัดทำตามหลักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัดค่ะ
วันพรุ่งนี้ครับจะมีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของโครงการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกน้ำลึกแหลมรั่วนะครับที่จังหวัดชุมพรซึ่งกลุ่มผู้คัดค้านยืนยันครับจะเดินทางเข้าร่วมเหมือนกันครับ